สวัสดีแสน subscriber ด้วยนะคะแสนหก subscribe เนาะโอเค เราเดินทางกันมาค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควรนะคะ ก็เป็นเวลาปีกว่าแล้ว บางหัวข้อก็ตรงใจหลายๆคน บางหัวข้อก็อาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนเนาะก็ต้องเข้าใจว่าคนเราเกิดมาไม่ได้มีชีวิตที่เหมือนกัน ไม่ได้พบเจอในสิ่งที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะ แล้วก็วันนี้ลุคหวานมาก หวานหยาดเยิ้มนะคะ ล่าสุดได้ฉายาเป็นเมียทิพย์แล้วนะคะ ล่าสุดได้ฉายาเป็นเมียทิพย์ของพี่ๆกันแล้วนะคะ โอเคก็น้อมรับคำนี้ไว้แล้วกันเนาะ ก็ถือว่าเรา enjoy ด้วยกันแล้วกันเนาะ แต่งตัวหวานๆหน้าหวานๆแบบนี้เนาะ ก็อยากจะมาพูดถึงในมุมมองความรัก ขอความรักอีกรอบหนึ่งละกันนะคะ จริงๆความรักมันมีหลายรูปแบบ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดในมุมมองที่เราได้ยินมาบ้างว่าความรักของผู้ชายเริ่มจากหนึ่งร้อยลดลงมาจนถึงศูนย์ ส่วนของผู้หญิงเนี่ยเริ่มจากศูนย์ไปถึงหนึ่งร้อยนะคะ จริงๆในมุมมองเออขอพูดในมุมของผู้หญิงละกันนะคะ คลิปนี้จะทำให้คุณเข้าใจมุมมองความรักของผู้หญิงมากขึ้นนะคะ อันนี้สายอ่อนหวานนะ แต่ในมุมมองความคิดของเอิญนะ ผู้หญิงเป็นประเภทที่เริ่มจากหนึ่งร้อยแล้วก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จะค่อนข้างต่างจากผู้ชายนิดนึง ผู้หญิงน้อยมากที่จะบอกว่าเริ่มต้นจากหนึ่งร้อยและลดลงมาเหลือศูนย์เอิญบอกเลยว่าผู้หญิงเริ่มต้นรักผู้ชายจากหนึ่งร้อยแล้วก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะ แต่ทีเนี้ยมันจะอยู่ที่ว่าเมื่อไหร่ที่มันจะลดลงขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของผู้ชาย แต่ส่วนมากผู้หญิงแทบจะไม่มีลดลงเลย ต่อให้คุณเลวชั่วช้าสามานมีเมียน้อยสิบคน คุณกินเหล้าไม่เข้าบ้านไม่กลับบ้านสามวันไม่กลับบ้านสามเดือน คุณไม่ให้เงินเดือนเธอห้าหกเดือน ผู้หญิงไม่มีคำว่ารักน้อยลง มีแต่เจ็บมากขึ้น ถ้าคุณทำดีกับเธอ มีแต่รักมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แต่ถ้าคุณทำเลวกับเธอ มีแต่เจ็บมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น และจำมากขึ้น ส่วนคำว่ารักมันยังคงอยู่นะคะ มันอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้น หรือมันอาจจะไม่ได้ลดลง แต่ความรักมันยังคงอยู่ สิ่งที่เข้ามาแทนความรักของผู้หญิง จากผลการกระทำของคุณนะ คือความเจ็บ ความทรมาน ความอดทน คุณนอกใจหนึ่งครั้ง เธอทนได้ กัดฟันทน คุณนอกใจครั้งที่สอง กัดฟันทนและทนได้ คุณนอกใจครั้งที่สาม ก็ยังทนได้อยู่ นั่นแปลว่ามันยังมีความรักที่โอเค ยังพอทนได้ มันยังมีความรักที่เพิ่มขึ้นอยู่ และก็ยังมีความอดทนเข้ามา ความเจ็บปวด ความทรมานเข้ามา แต่ถ้าเมื่อไหร่ปุ๊บ โอ้โห ทนไม่ไหวแล้ว ทุกอย่างควรจะจบนะ เพราะความเจ้าชู้ของคุณ นั่นก็คือเธอหยุดนะคะ หยุดที่จะสานสัมพันธ์กับคุณต่อ แต่ว่าเชื่อไหมว่าความรักมันยังคงอยู่ เพียงแค่กัดฟันเดินออกมา แค่นั้นเอง ผู้หญิงหลายคนยอมเดินออกมา ทั้งที่ยังรักนะคะ เพื่อที่จะรักษาหัวใจตัวเอง ขอเจ็บแค่ครั้งเดียวแล้วจบเลยค่ะ ดีกว่าทนเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันไม่มีใครทนได้เกินขีดจำกัดของตัวเอง ทุกคนมีขีดจำกัดนะคะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องความเกเรของคุณ กินเหล้าเล่นเกมสำเร็จเทเมาไม่สนใจเธอนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ทุกคนมีขีดจำกัด ผู้หญิงมีขีดจำกัด แต่ว่าต้องบอกว่าผู้หญิงเป็นประเภทที่ความอดทนสูงมากนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันคุ้มไหม นั่นคือความรักของผู้หญิง ถ้าถามว่ามันเป็นความรักที่โง่เขลาเบาปัญญาไหม ที่ทนอยู่อย่างนั้นน่ะ คำว่ารักกับคำว่าโง่ มันแทบจะแยกกันไม่ออก มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ บางคนรู้ว่าเจอแบบนี้ต้องทำยังไง หัวใจกับสมองมันไม่ไปด้วยกันนะสิ คุณจะเก่งแค่ไหน คุณห้ามใจตัวเองได้ มันค่อนข้างยากนะคะ เรารู้ว่าเราต้องทำยังไง สมองรู้แล้ว แต่ใจอ่ะมันรู้ไหม มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ที่จะห้ามใจตัวเอง หัวข้อมันก็จะนำเน่าหน่อย ถ้าพูดถึงเรื่องความรัก มันก็อาจจะไม่มันเท่ากับพูดถึงเรื่องบนเตียงนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าผู้หญิงทุกคนจะยอมกับเรื่องความรักนะคะ อย่างที่ทำมาหลายหัวข้อว่าเมียก็มีชู้ เมียก็มีคนอื่น ผู้หญิงหลอกเอาเงินคุณเสียเป็นแสนแขนไม่ได้ตับ ก็เห็นมาแล้วว่าเอิญทำมาหลายหัวข้อ แต่ก็ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องหัวใจ พูดถึงเรื่องความรักก็ต้องยกให้ผู้หญิงเป็นที่หนึ่งนะคะ และก็ยังยืนยันนะว่าผู้หญิงความรักเริ่มจากร้อย และก็มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีลดลงนะคะ แต่ว่าความรักจากร้อยนั่นนะจะไปหยุดเมื่อไหร่แค่นั้นเองอยู่ที่การกระทำของคุณนะคะ โอเคนะคะ หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะได้อะไรนิดๆหน่อยๆจากการดูคลิปของเอิญนะคะ ถ้าใครมีความรักดีเราก็ขอให้ดูแลความรักของตัวเองไปเนาะ ถ้าเกิดใครมีความรักที่เจ็บปวด มีความรักที่รู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเอง มีความรักที่ต้องมีแต่เสียเสียเสียไม่เคยได้สิ่งที่ทำให้ชุ่มฉ่ำหัวใจกลับมาเลย ก็ควรพิจารณาได้แล้วนะคะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ